คือลูกตาที่เราควักออกมาแล้วนะคะ ส่วนแล้วเราก็จะตัดแบ่งครึ่ง ออกมาเป็นสองส่วนอย่างนี้ ส่วนที่อยู่ข้างหน้าสุดตรงนี้นะ เขาเรียกว่ากระจกตา หรือภาษาอังกฤษก็คือ cornea และส่วนขาวๆที่อยู่รอบๆตรงนี้ก็คือ sclera หรือก็คือตาขาว เมื่อเราผ่า ออกมาปุ๊บ แบ่งเป็นสองส่วน ข้างใน ตรงนี้ ข้างหน้าสุดตรงนี้ก็คือ เอ่อ ม่านตาหรือก็คือ
ไอริส
ไอริส แล้วก็จะมีรูตรงกลางนี้ก็คือรูม่านตาตรงนี้ แล้วก็โผล่มาข้างในอีกนิดนึงตรงนี้ก็คือเลนตา ก็คือเลน แล้วก็รอบๆเลนก็คือจะมีสีดำๆตรงนี้เขาเรียกว่าคอรอย แล้วก็ ไปด้านหลังตรงนี้ก็คือ retina ก็คือจะเป็นส่วนที่ทำให้ตาสามารถมองเห็นได้ แล้วก็ พอมาด้านหลังตรงนี้ retina มันก็จะเชื่อมกับเส้นประสาทตรงนี้หรือก็คือ optic nerve แล้วก็ส่งไปที่สมอง